คือเรื่องราวของชาวญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า คนที่ถูกบังคับและล่อลวงให้ไปยังประเทศเขมร เพื่อบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์กัมพูชา ยี่สิบเก้า ชาวญี่ปุ่น ตกนรกทั้งเป็น ถูกทุบตี เผาแก้วหู สื่อญี่ปุ่นได้เปิดเผยเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญเกี่ยวกับชาวญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า คน ที่ถูกล่อลวงให้เดินทางไปยังกัมพูชา และถูกบังคับให้ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเผชิญกับความรุนแรงและการควบคุมที่โหดร้าย ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกจับกุมตัว และเนรเทศกลับมายังประเทศญี่ปุ่นในที่สุด ข่าวสารและบทวิเคราะห์ของร้านมายอง มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับร้านมายอง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปนะ และถ้าหากสนใจสินค้าของร้านมายอง สามารถเข้าไปชม และสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ของร้านมายองเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้ร้านมายอง มีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอในรายการต่อไป เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์กัมพูชา ยี่สิบเก้า ชาวญี่ปุ่น ตกนรกทั้งเป็น ถูกทุบตี เผาแก้วหู สื่อญี่ปุ่นได้เปิดเผยเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญเกี่ยวกับชาวญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า คน ที่ถูกล่อลวงให้เดินทางไปยังกัมพูชา และถูกบังคับให้ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเผชิญกับความรุนแรงและการควบคุมที่โหดร้าย ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกจับกุมตัวและเนรเทศกลับมายังประเทศญี่ปุ่นในที่สุด คำสัญญาหวานล่อสู่ความมืดมิด จากการสืบสวนของตำรวจจังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น พบว่าเหยื่อถูกล่อลวงด้วยคำสัญญาเรื่องงานที่มีรายได้สูงและกำไรดี ผ่านช่องทางออนไลน์ และในบางกรณีก็มีการชักจูงแบบพบปะกันจริงในญี่ปุ่นด้วย แต่เมื่อเดินทางไปถึงกัมพูชา พวกเขากลับถูกกักขัง และถูกบังคับให้ทำงานโทรศัพท์หลอกลวงหรือสแกมเมอร์ ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของแก๊งชาวจีน ชายคนหนึ่งที่สามารถเดินทางกลับมาได้จากฐานสแกมเมอร์ ในปอยเปตให้การว่ามีชาวญี่ปุ่นกว่า ยี่สิบ คน